ส่งเสียงให้ทุกคน ส่งเสียงให้กับ BamBam กันพิมุกครับ
สวัสดีครับ แต่ว่ารอบนี้ครับก็ผมอยากให้มันเป็น Limited Edition Show ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ผมก็เลยขอแค่วันเดียวครับ ทุกคนเรียกร้องผมอาจจะไม่เปิดวันที่สองให้นะครับผมขอแค่วันเดียวแล้วเราอ่าสร้างเขาเรียกว่าอะไรดีครับผม history ใหม่
อ๋ออ๋อ
ภายในวันเดียวเลยดีกว่า คือเอาจริงๆก็ Abyss แล้วก็ทาง ไอ เอ็ม อี เนี่ยครับผมก็คือรอบที่แล้วผมว่าเราได้พิสูจน์ไปแล้วครับว่าทีมเวิร์กของเราดีครับผม
อืม
ซึ่งเอ่อรอบนี้เนี่ยเอ่อจะอลังการกว่าแน่นอนครับผมในทุกๆด้านนะครับก็คือ <laughs> ผมได้บอกไว้ว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมได้กักหลายๆลูกเล่นเอาไว้ใช่ไหมผมแต่รอบนี้เดี๋ยวผมจะไม่กักแล้วครับจะใส่เต็มทุกอย่างเลยนะครับผม
เน่รอบนี้จัดเต็มไม่มีกักนะฮะ
ไม่ละครับ
และสเกลใหญ่ขึ้นเป็นสองเท่าเลยนี่
ใช่ครับผมใช่ครับ ผมว่านอกจากฝันของผมแล้วเนี่ยมันเป็นฝันของทุกๆคนด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอากาเซ่อาจจะเป็นอากาเซ่ที่อยู่กับผมมานานแล้ว แต่ว่าอากาเซ่ที่เขาอาจจะจบโรงเรียนแล้ว <laughs> เขาผมว่ามันจะเป็นพื้นที่ที่ perfect ที่สุดที่แบบว่าเราทุกคนเนี่ยผมสามารถกลับมารวมตัวกัน แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมยังไงก็เอ่อโชว์ที่ผมทำครั้งนี้นะครับผมมันเป็นฝันของผมด้วย แต่ว่าแล้วก็มันเป็นโชว์ของผมก็จริง แต่ว่าผมอยากจะบอกครับว่าเอ่อพระเอกและนางเอกของโชว์นี้คือทุกๆคนนะครับผมเพราะฉะนั้นโชว์นี้ผมสัญญาครับว่ามันเป็นโชว์สำหรับทุกๆคนโดยเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาสนุกด้วยกันนะครับผมฝันของเรากำลังจะเป็นจริงแล้วครับอากาเซ่
ฝันกำลังจะเป็นจริงแล้วนะฮะ เรียกว่าเป็นการเติมเต็มความฝันซึ่งกันและกันระหว่างแฟนๆกับ BamBam และ
ใช่ครับผมใช่ครับ
BamBam กับแฟนๆนะฮะ
ใช่ครับผม
แล้วที่แบมบอกว่าแบมภูมิใจตัวเองที่สุดแล้วต้องบอกเลยว่าอากาเซ่ทุกๆคนก็ภูมิใจในตัว BamBam เช่นกันขอเสียงปรบมือกับแบมแบ
อ๋อขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ม
สัญญาครับว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับผมรอบนี้ราชมังอาจจะเป็นรอบแรกเนาะแต่ว่าถ้าเกิดรอบนี้ผม proof และทุกคน proof ให้โลกได้รู้ว่าอ่าเราเนี่ยทำได้นะครับผมราชมังรอบสองรอบสามเนี่ยตามมาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น เราสู้ไปด้วยกันนะครับผมเราสู้ไปด้วยกันนะครับผมเราสู้กันมาสิบปีแล้วเนาะอีกแค่สองเดือนทำไมจะสู้ไม่ได้นะครับผมขอบคุณมากครับ